สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky กันอีกเช่นเคยนะครับในเกม Demon Legend นั่นเองนะครับสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยก็มีตัวละครใหม่นะครับนั่นก็คือคานาเอะนั่นเองครับสำหรับคานาเอะเนี่ยจุดเด่นก็คือตีพวกแทงนะอย่างเช่นในส่วนของตัวเลือดเยอะเนาะถ้าหากว่าให้มองดีๆนะก็คือมาแก้ทางในส่วนของมุซันนั่นเองนะครับแต่ต้องบอกเลยนะมุซันเข้ามาไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับมาทั้งทีมนะผมคิดว่าก็จะยากนิดนึงนะสำหรับคานาเอะนะแต่ว่าคนไหนนะที่ต้องการที่จะตีพวกแทงถึกๆเนี่ยก็มีติดไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคานาเอะตัวนี้นะเรามาดูกันนิดนึงนะสำหรับคานาเอะนะว่าคานาเอะตัวนี้เนี่ยมีความสามารถยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายความสามารถของคานาเอะกันนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกนิดนึงนะสำหรับเกมในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะหน่วงนะก็อาจจะขัดใจเพื่อนหลายคนนะที่เล่นอยู่นะก็ รอให้เขาแก้ไขกันก่อนนะฮะ โอเคครับเรามาดูในส่วนของคานาเอะกันเลยนะครับสำหรับคานาเอะเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับสำหรับคานาเอะนะก็ <coughs> เป็นตัวที่สวยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีแฟชั่นนะแฟชั่นของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของจู่โจมนะแล้วก็ในส่วนของป้องกัน debuff ต่างๆ 10% เองนะก็ทำออกมาได้สวยนะได้สวยเหมือนกันนะสำหรับ skin นะหรือแฟชั่นของตัวคานาเอะนั่นเองนะครับก็สำหรับคานาเอะนะสำหรับท่าไม้ตายของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่6นะพืชหมุนเวียนนะครับก็จะมีเป็นการโจมตีศัตรู4คนนะที่มีพลังชีวิตสูงสุดนะฮะสร้าง damage นะ300 attack นะทั้ง4ตัวนี้จะโดน 300% ของพลังโจมตีนะแล้วก็อีก 15% ของพลังโจมตีสูงสุดของเป้าหมายนะนั่นหมายความว่าถ้าหากเลือดเยอะเนี่ยก็จะโดน damage ไป 15% นั่นเองนะถ้าหากในกรณีที่ประมาณสัก10 ล้านใช่ไหม 15% ของ10 ล้านคือ 1.5 ล้านเลยนะเพื่อนๆนั่นหมายความว่าจะโดน damage อันนี้ไปหนักๆเลยนะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขก็คือไม่เกิน 2,000% ของพลังโจมตีของเรานั่นเองนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะเลือดนะของ พวกแบบถึกๆนะอย่างมุซันเนี่ยเลือดของคุณอาร์ตเนี่ยประมาณสัก60 ล้านนะ60 ล้านเนี่ยก็โดนไปประมาณสักโอ้โหนะประมาณ6 ล้านกว่า7 ล้านประมาณนี้นะจะตีไปนะแล้วก็ได้รับนะ เจาะเกราะนะเจาะเกราะอีก 30% เป็นเวลา3 turn นั่นหมายความว่าอะไรฮะตัวที่นะเลือดเยอะนะตอนแรกเนี่ย มันอาจจะถึกใช่ไหมถ้าเจอคานาเอะเข้าไปเนี่ยก็จะโดนโจมตีแรงขึ้นนะในส่วนของตรงนี้นะแถมโดนเจาะเกราะอีก 30% ด้วยเนี่ยแล้วก็เลือดเยอะนะใช่ไหมโดนอีก 15% ของเลือดตัวเองไปจุกๆไปเลยเพื่อนๆนะฮะโดนไปจุกๆนะฮะก็สำหรับคานาเอะเนี่ยผมมองได้เลยสำหรับใครที่แบบ เจอทีมคู่ต่อสู้ที่แบบว่าถึกนักเหรอใช่ไหมก็เอาคานาเอะไปละลายแทงนะผมมองได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวละลายแทงอีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจนะน่าสนใจนะตัวถึกๆเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างฮะก็จะมีในส่วนของมิสรินะมิสริแนวหน้านะครับซึ่งเป็นตัวที่ถึกมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีมุซันเนาะที่ เลือดเยอะแล้วก็ยิ่งตีแรงนะคล้ายๆกับตัวบูจิโร่เนาะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีทั้งในส่วนของอะไรฮะ ตัวเลือดที่ต้องมีเลือดเยอะเนี่ยก็จะมีในส่วนของแทงใช่ไหมก็จะมีในส่วนของอะไรฮะ โดมะนะโดมะก็เลือดเยอะนะครับก็คือถึกใช่ไหมก็จะเจอตัวนี้ไปเนี่ยก็อาจจะโดนหนักๆไปเลยนะครับโดนตีแรงเนาะถ้าหาก combo กับในส่วนของคานาโอะเนาะคานาโอะนี่คานาเอะเนาะ ก็อาจจะ ตายได้เลยนะครับคานาเอะเหมือนกับละลายแทงปุ๊บใช่ไหมแทงแล้วก็คานาโอะก็ตีซ้ำไปนะนะก็น่าสนใจนะสำหรับการเล่นแบบตีแบบนี้นะ ต่อมานะเป็นพลังติดตัวนะเหมือนกับ โหเยอะแยะเลยนะแบบโหปกติเนี่ยพลังติดไอในส่วนของ skill ติดตัวเนี่ยมันมีนิดเดียวเนาะแต่คานาเอะเนี่ยมีอย่างเยอะนะต้องอธิบายทีละนิดนะ basic เลยนะก็จะเพิ่มโจมตีนะ 40% นะครับแล้วเพิ่มพลังชีวิต 30% นั่นหมายความว่าทั้งตีแรงทั้งถึกด้วยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ความต้านทานนะแบบภูมิคุ้มกันนะเหมือนกับลด debuff นะ 25% นะแล้วก็มีรายละเอียดอีกเพิ่มเติมมานะก็คือการโจมตีปกติจะโจมตีด้วยพลังชีวิตสูงสุดนะของ นะสูงสุดของเขานะยิ่งเลือดเยอะก็อาจจะตีแรงนะแล้วก็สร้างความเสียหาย 200% ของพลังโจมตีนะครับแล้ววางอะไรเนี่ยในส่วนของชั้นเหมือนคล้ายๆกับของในส่วนของ ชิโนบุเนาะนะฮะ ให้กับศัตรูเป็นเวลา3 turn นะตาดอกไม้รุนแรงเนี่ยมันคืออะไรนะทุกครั้งที่พันธมิตรถูกโจมตีนะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 3% ของความเสียหายที่เพื่อนร่วมทีมที่ต้องได้รับนะฮะ อาจจะศัตรูนะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนะเหมือนกับเคาน์เตอร์นะอาจจะเคาน์เตอร์หรือเปล่านะฮะ ของพลังชีวิตสูงสุด 8% นะหากเป้าหมายมีเครื่องหมายไม่มีเพื่อนร่วมทีมหลงเหลืออยู่นะมีตัวเดียวนะเหมือนกับ ตัวเดียวนะเหลือตัวเดียวเนี่ยก็เหมาะกับการตีบอสเหมือนกันนะสำหรับคานาเอะนะได้รับเพิ่มอีก30 damage นะฮะไม่นับความเสียหายเมื่อจบ turn สามารถซ้อนทับได้นะก็คือซ้อนทับไปได้เรื่อยๆนะเหมือนเรื่อยๆนะ30 30 30โหหนักเหมือนกันนะสำหรับในส่วนของศัตรูที่คานาเอะโจมตีนะ ฮะสำหรับถ้าศัตรูเนี่ยโห ผมบอกได้เลยนะ ศัตรูเนี่ยความเสียหายเท่าเพิ่มเติมเท่ากับ 3% ของความเสียหายเพื่อนร่วมทีมที่ได้รับเนี่ย ก็เหมือนกับถ้าหากศัตรูตีไปเยอะนะก็รับ damage ตรงนี้ไปเต็มๆเลยนะโหนะฮะสำหรับคานาเอะนี่ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเลยนะครับ โห skill ติดตัวนี่ยาวจริงๆนะ อ่ะเรามาดูการตีธรรมดาหรือการโจมตี skill นะดอกไม้ที่รุนแรงนะครับ เมื่อเริ่มแมตช์นะวางตาประทับเนี่ย ในส่วนของตาประทับนี้เนี่ยบนศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงสุดนะหนึ่งชั้นนะเวลา5 turn นะตามประทับนี้เนี่ยทุกครั้งที่พันธมิตรถูกโจมตีได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีก 10% นะศัตรูโดนหนักๆนะถ้ายิ่งเลือดเยอะเนี่ยก็ยิ่ง โดนไปหนักเหมือนกันนะ 10% นะสมมติว่ามีเลือด10 ล้านนะ 10% ก็1 ล้านเลยนะประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหนะหากเป้าหมายไม่มีพันธมิตรเหลืออยู่ได้รับความเสียหาย 35% เมื่อสิ้นสุด turn นั้นหมายความว่าการโจมตีนี้ combo กับในส่วนของพลังแฝงในตอนติดตัวเนี่ยนะก็จะได้รับนะในส่วนนี้เพิ่มไปอีกนะเนี่ย 65% นะก็เหมือนกับมันก็เหมือนกับซ้อนได้ด้วยนะซ้อนได้เรื่อยๆนะโหนะ ยิ่งยื้อนะคานาเอะเนี่ยก็ยิ่งตีแรงนะสำหรับ <laughs> ในส่วนของคานาเอะนะแต่ว่าก็ต้องมาลองใช้ดูนะว่า มันใช้จริงได้ดีแค่ไหนนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ สำหรับตอนนี้เนี่ยมันมีตัวละครเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมด้วยเราต้องเลือกตัวดีๆเนาะแล้วอนาคตเนี่ยอย่างที่บอกนะมันก็หลังจากคานาเอะมาเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของอะไรฮะ ซาเนมิล้างใหม่เพื่อนๆนะ เราต้องไปดูนะความสามารถของซาเนมินะเราทำในส่วนของคานาเอะสุดก็ถือว่าโอเคนะมันละลายแทงนะมันก็ควรที่จะมีนะผมว่าคานาเอะเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ meta อีกตัวหนึ่งแน่ๆเลยครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะจัดทีมนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นตัวสายน้ำนะมันสามารถ combo ชิโนบุได้นะครับ combo กับในส่วนของ คานาโอะได้นะครับซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยคานาเอะกับคานาโอะเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวที่ damage รุนแรงนะแล้วก็สามารถที่จะโจมตีศัตรูแบบว่า ได้รุนแรงจริงๆนะสำหรับคานาเอะเนี่ยตี4ตัวเนาะแต่คานาโอะเนี่ยตีทั้งหมดนะก็ combo กันได้อย่างลงตัวนะครับสำหรับ2ตัวนี้นะ ต่อมาเรามาดูพลังแฝงกันนิดนึงนะดอกไม้แห่งความสุขนะทุกครั้งที่กำจัดศัตรูได้นะก็ได้รับโล่ตรงนี้นะ เพิ่มภูมิคุ้มกันความเสียหายนะ 15% นะเป็นเวลา3 turn แล้วผนึกในส่วนของ ซ้อนทับนะให้กับศัตรูนะผนึกวางผนึกเลยนะเหมือนกับติดไว้ไปกับศัตรูเลยนะ ให้ศัตรู กับศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงสุด2 turn นะเหมือนกับล็อกไว้เลยนะล็อกไว้เลยในส่วนนี้นะ ทุกครั้งที่พันธมิตรถูกโจมตีเนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนะสำหรับตามประทับนี้นะ 10% นะของความเสียหายที่เพื่อนร่วมทีมได้รับนะสูงสุด 10% ของพลังชีวิตอีกแล้วนะโดนไปหนักๆเลยนะต้องอยากผมอยากเห็นภาพนะใครที่ทำในส่วนของคานาเอะสุดอะผมอยากเห็นจริงๆนะว่าคานาเอะเนี่ยมันสามารถที่จะทำ damage ศัตรูได้รุนแรงแค่ไหนนะถ้าทำสุด13ดาวแล้วก็ ของครบของ full นะน่าสนใจนะสำหรับคานาเอะตัวนี้นะแล้วก็หากเป้าหมายอีกแล้วนะหากเป้าหมายไม่มีพันธมิตรเหลืออยู่นะก็ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีก 30% นะฮะนั่นหมายความว่าอะไรฮะเหมือนกับกำจัดศัตรูได้เนี่ยก็ได้ damage เพิ่มขึ้นอีกนะฮะในส่วนตรงนี้นะโหนะ สุดยอดนะถ้าหากว่าเราบวก30 35 30เนี่ยก็เป็น 95% แล้วนะแล้วมันซ้อนทับได้เรื่อยๆอีกนะโห นะฮะ damage ในส่วนนี้เนี่ยคานาเอะเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ damage รุนแรงอีกตัวหนึ่งนะที่สามารถที่จะจัดการพวกเลือดเยอะได้เป็นอย่างดีนะครับ มูซันนี่หนาวๆร้อนแล้วใช่ไหมเพราะว่าเลือดเยอะใช่ไหมก็ลองมาดูนะว่าในส่วนของคานาเอะเนี่ยจะสามารถจัดการในส่วนของมุซันลงได้ไหมนะครับก็ลองมาดูนะเรามาติดตามกันดูนะสำหรับการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคานาเอะนะว่าคานาเอะเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับการอธิบายตัวละครคานาเอะก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็พบเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ